สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคติธรรมนำทางชีวิต วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากชวนทุกคน มาร่วมฟังกันอย่างตั้งใจ เป็นเรื่องเล่าธรรมะในรูปแบบนิยาย ที่มีทั้งความลึกซึ้ง ซาบซึ้ง และน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อว่า เรือชีวิตไร้หางเสือ ซึ่งเป็นนิยายที่ใช้โครงสร้างแบบปริศนา ถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแยบคายและลุ่มลึก ผ่านเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทรา เรื่องราวต้นจากความฝันประหลาดของอินทรา เขาฝันเห็นเรือลำหนึ่งที่ลอยไปตามสายน้ำโดยไร้หางเสือ ท่ามกลางหมอกหนาและคลื่นลมที่คอยซัดโหมอยู่ทุกค่ำคืน เขารู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในเรือลำนั้น ทั้งที่ตัวเองก็ยังยืนอยู่ในบ้านกลางทุ่งนา ความฝันนั้นเหมือนจริงจนน่าขนลุก และมันค่อยๆเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายในจิตใจ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ในตอนแรก อินทรายังไม่เข้าใจว่าเรือในฝันนั้นหมายถึงอะไร แต่เมื่อได้ไปอยู่กับหลวงปู่มั่น พระนักเทศน์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เขาก็เริ่มได้รับคำตอบผ่านการฟังเทศนา การเจริญสติ และการสังเกตชีวิตรอบตัว เหตุการณ์ต่างๆค่อยๆเปิดเผยภาพรวมของชีวิตที่ขาดเข็มทิศ จนทำให้เขาเข้าใจว่า ศีลคือสิ่งที่เปรียบได้กับหางเสือของเรือชีวิต ถ้าเรือไม่มีหางเสือ มันก็จะล่องลอยตามแรงลมและกระแสน้ำ เช่นเดียวกับคนที่ไร้ศีล จะล่องลอยตามกิเลส ความอยาก ความกลัว ความโกรธ และความหลง อินทราต้องเผชิญกับบททดสอบมากมายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น การยับยั้งใจไม่ให้โต้ตอบด้วยความโกรธ หรือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกสถานการณ์ล้วนเป็นแบบทดสอบเล็กๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการมีหรือไม่มีศีลในใจ บางครั้งเขาเองก็พลาด บางครั้งก็ลังเล แต่ทุกครั้งที่ได้กลับมานั่งสงบอยู่หน้าพระพุทธรูปใต้ต้นโพหน้าวัด ความเงียบก็จะช่วยสะท้อนใจให้เขาเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ ตอนหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือตอนที่อินทราเจอกับนักล่าคนหนึ่ง ที่มีชีวิตเต็มไปด้วยความรุนแรงและการเอาชนะ อินทราต้องเลือกว่าจะเกลียดเขา หรือว่าจะเข้าใจและให้อภัย เมื่อเขาเลือกให้อภัย ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจของคนคนนั้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ศีลไม่ใช่แค่การห้ามแต่คือพลังของความสงบที่เปลี่ยนแปลงผู้คนได้จริงๆในช่วงท้ายของเรื่องอินทรากลับมานั่งสมาธิใต้ต้นโพต้นเดิมที่เขาเคยฝึกฝนมาแต่แรกด้วยใจที่สงบและเข้าใจมากขึ้น เขาเห็นภาพของเรือในฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้เรือลำนั้นมีหางเสือมีทิศทาง และแม้จะยังมีคลื่นลมอยู่มันก็สามารถพาเขาไปถึงฝั่งได้อย่างมั่นคง เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ศีลไม่ใช่กฎบังคับที่ทำให้ชีวิตน่าเบื่อ แต่คือเครื่องนำทางที่ทำให้ชีวิตมีหลักมีแก่น ไม่หลงทิศไม่ฟุ้งซ่านและไม่ถูกรูปรสกลิ่นเสียงลวงให้ไขว้เขว หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณวันนี้ล่องลอยไปตามกระแสสังคม มีอารมณ์โกรธง่ายโลภง่ายหรือหลงในสิ่งต่างๆง่าย ลองถามตัวเองว่าเรายังมีศีลไหม ศีลที่ว่านี้อาจไม่ต้องเริ่มจากห้าข้อสิบข้อแค่เริ่มจากไม่หลอกตัวเองไม่เบียดเบียนใครไม่เอาเปรียบใคร ไม่พูดโกหก ไม่ทำร้ายใจใครแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเริ่มต้น ควบคุมทิศทางของเรือชีวิตให้มั่นคงมากขึ้นแล้ว สำหรับใครที่อยากรับฟังนิยายธรรมะเรื่องนี้แบบเต็มๆผมขอชวนให้คุณกดฟังผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบว่าเรื่องเล่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนแก่ไม่ใช่เรื่องของพระแต่เป็นเรื่องของชีวิตทุกคนที่ต้องการทิศทางต้องการความสงบและต้องการความเข้าใจในตนเอง ขอบคุณที่อยู่กับผมจนจบการพูดคุยในวันนี้นะครับ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องคติธรรมนำทางชีวิต รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวธรรมะดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันอีกในครั้งหน้า และอย่าลืมถ้าอยากฟังนิยายเรื่องเต็มแบบต่อเนื่อง กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ